สวัสดีทุกคนค่ะ ก็กลับมาพบกับคลิป สิบสอง ราศีกันอีกครั้งนะคะ แต่คลิปเนี้ยเราจะพูดถึงการย้ายของดาวพุธ ซึ่งดาวพุธเนี่ยวันที่หนึ่งกันยาเนี่ยเขาจะย้ายจากราศีกรกฎมาที่ราศีสิงห์ เอ่อ จะได้ตำแหน่งทางโหราศาสตร์ คือเป็นมหาจักรกับราชาโชค และทีนี้เราดูว่าจะมีผลกระทบอะไรกับชาวราศีเมษบ้าง มหาจักรก็หมายถึงว่าคุณต้องมีการออกไป action ออกไปบุกบ่าฝ่าฟัน คุณจะได้สิ่งนั้นมา ราชาโชคก็หมายถึงว่าคุณก็จะได้มาแบบอะไรมาแบบง่ายๆ ประสบความสำเร็จเกิดขึ้นก็ได้นะคะ อ่ะ ทีนี้เราดูว่าสำหรับชาวราศีเมษเนี่ยดาวพุธเป็นเรื่องของอะไร ดาวพุธเนี่ยเป็นเรื่องของ อืม สาชะกับ เจ้าเรือนอริ ทีนี้เรามองในเรื่องของสาชะ สาชะเนี่ยอยู่ในเป็นปุตตะ แสดงว่าเพื่อนฝูงคุณ คนรอบตัวคุณเอง หรือสังคมรอบตัวคุณเองอ่ะ เอ่อ ให้ความเอ็นดู รัก บุตรบริวาร ของคุณเหมือนลูกหลานของเขาเลย หรือ บางคนน่ะ ตัวคุณเนี่ยจะมีเกณฑ์เดินทางอยู่ตลอด เวลาก็ได้ หรือมีการเดินทางไปดูโครงการต่างๆ เอ่อ ไปสัมมนาต่างๆ แล้วคุณไปดูแล้วเกิดไอเดียใหม่ๆ คุณก็กลับนำมาใช้พัฒนาธุรกิจตัวเอง หรือ ในเรื่องของ การบริหารการจัดการเรื่องลูกน้องบริวารต่างๆของคุณเอง รวมถึงคุณอาจจะได้รู้จักมิตรใหม่ด้วย แต่ที่นี้มิตรใหม่เนี่ยนะขอติงไว้นิดนึงว่า เช็คประวัติกันให้ดีๆนะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้มิจฉาชีพมันในรูปแบบนี้เยอะเหมือนกันนะคะ อันนี้คือระมัดระวังไว้นิดนึง ทีเนี้ยถ้าเรา มองอีกมุมนึงเนี่ย ถ้าใครมีกิจการเนี่ย คำว่าสาชาเนี่ยมันคือแทนลูกค้าก็ได้นะ คุณอาจจะมีลูกค้ามาติดต่อธุรกิจคุณเยอะ หรือมาเสนอข้อ เอ่อ ข้อตกลงอะไรต่างๆก็ได้ ให้คุณไปทำงาน เกี่ยวกับงานน่ะ เข้ามาเหมือนกับมีคนมาจ้าง จ้างคุณเนี่ย ไปทำอะไร สมมติว่า เอ่อ สมมติถ้าคุณเหมือนกับ เออ พิมพ์ ถ้าคุณเป็นคนที่พิมพ์นามบัตรเนี่ย ก็อาจจะมีลูกค้าเข้ามาใช้บริการเหมือนกันนะ หรือว่ามันอาจจะมีเรื่องของการเงินเข้ามาด้วยก็ได้นะ อันนี้ก็ต้องดูแต่ละคนนะคะ และทีเนี้ย ดาวพุธเองอ่ะ เป็นดาวเจ้าเรือนอริ ในมุมบวกเนี่ย นะมองว่าเวลาคุณจะทำอะไรต่างๆนะ คุณต้องใส่ความวิริยะอุตสาหะ เป็นดาวพุธอย่างเงี้ย คุณก็ต้อง อ่า พูดจาดีๆ พูดจาสุภาพ มีวาทศิลป์ในการพูด ก่อนที่เราจะพูดอะไรไป เราคิดก่อนว่าคำพูดเนี้ย มันจะ ดี ถูกใจของฝ่ายตรงข้ามไหมนะ หรือแม้กระทั่งแม้กระทั่งคนที่ทำสื่อออนไลน์เนี่ยเหมือนกัน เวลาจะพูดอะไรหรือเราไปคอมเมนต์เขาหรือเขามาคอมเมนต์เราเนี่ยอันเนี้ย ถ้าเขามาคอมเมนต์เราในทางที่ไม่ดี เราก็นิ่งๆไว้เฉยๆปล่อยให้ ปล่อยเขาพูดไปเถอะไม่ต้องไปโต้ตอบใดๆทั้งสิ้น แล้วก็คือว่า ดาวพุธเนี่ยอยู่ในเรือนอาทิตย์อย่างเงี้ยเรียกคู่วิชาการคู่วางแผนคุณต้องมีการวางแผนให้รัดรัดกุม ในเรื่องของสัญญาเองเหมือนกัน ถ้ามีใครมาเสนอให้คุณทำงานให้อย่างเงี้ยคุณก็ต้องดูเรื่องของสัญญาอ่านรายละเอียดข้อตกลงให้ดีนะ อ่าแล้วก็เรื่องของ เอกสารต่างๆก็ทำให้เรียบร้อยจะได้มีปัญหาตามมาแต่ถ้าอริในมุมลบเนี่ยน้องมองว่าเป็นปัญหาอุปสรรคต่างๆรวมถึงโรคภัยด้วย อริคือใครถ้าเรามีศัตรูเราต้องวางศัตรูของเราเอง รวมถึงโรคประจำตัวเก่าๆแล้วก็คนอื่นที่ทำให้ ธุรกิจ หรือบุตรหลานบริวารคุณน่ะ มีปัญหาหรือไม่สบายก็ได้อันนี้ต้องดูต่อของแต่ละคนนะ ตามหน้างานเอาไปปรับเปลี่ยน และทีนี้ ต้องระวังไว้นิดหนึ่งว่าคุณอย่าลืมนะราศีเมษตัวคุณน่ะ อยู่ในเรือน พุธ อีกอันหนึ่งเนี่ยดูนี้ประกอบด้วยนะคะ เพราะว่าดาวอังคารอยู่ในเรือนพุธมันก็เป็นเรื่องของข้อขัดแย้ง คู่ขัดแย้งต่างๆคือหลักๆแล้วนะมองเป็นเรื่องของคำพูดนี่แหละ เราอาจจะเจอคนที่เขาพูดจาตรงเกินไปพูดจาผงผางเราอาจจะไม่ชอบเขาก็ได้หรือ เขาพูดจาไม่ดีใส่เราเราไม่ชอบก็ได้เนี่ยก็มีแบบนี้ ก็เลยว่า ถือว่าก็ระวังกันไว้นิดนึงแล้วกันนะคะคือง่ายๆเลยอ่ะ คุณอย่าใจร้อน ใช้ความอดทนขยันอดทนบางคนอาจจะต้องมีการเดินทางติดต่อประสานงานด้วยเขาเรียกว่า หลายครั้งถึงจะประสบความสำเร็จได้จำไว้เลยขยันอดทนพูดจาให้ดี มีวาทศิลป์ในการพูดนะคิดว่าสิ่งที่คุณทำจะประสบความสำเร็จได้นะคะอ่าอันนี้ก็สำหรับชาวราศีเมษก็มีแค่นี้นะคะ ก็วันเจอกันคลิปหน้าก็ขอขอบคุณทุกคนค่ะที่เข้ามา ชมคลิปกดติดตามกดแชร์ต่างๆก็ขอทุกคนพบแต่ความดีไม่มีความทุกข์นะคะขอบคุณค่ะ